ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ถนน สาย แม่แรมแม่ริมนะคะทุกคนก็จะมีปางช้าง นะคะมี หลายที่นะคะที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยนะคะทุกคน ตอนนี้เราแวะ ทานข้าวอยู่ที่ ริเวอร์ร็อคแม่ริมนะคะ ที่น้ำตกแม่สานะคะทุกคน น้ำตก สวยงามมากค่ะทุกคนเห็นไหม โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะทุกคน เห็นปะ นะคะจะถ่ายให้ทุกคนดูแบบ ช้าๆเลยนะคะทุกคน แบบดูแบบ ความสวยงามของมันเนี่ยเป็นยังไงอะนะคะทุกคน สุดยอดเลยอ่ะ ถ่ายให้ทุกคนดูแบบช้าๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นชัดเจนเลยนะ ความสวยงามมันสุดยอดจริงๆนะทุกคน ริเวอร์บ็อกนะคะ ริเวอร์บ็อก คาเฟ่นะคะ คน ค่ะดูถนนเส้นทางอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้างบนโน่นนะคะはい、皆さん見てね。こっちね。滝ね。滝すごい綺麗ですよ。皆さん、แม่สา滝の名前ですね。昨日ね、雨降ってるから、ちょっと川あまり色良くないですね。ね。いつもの雨降らない時はすごい綺麗です。ね、上は道ね、แม่สา道。แม่ริมまでแม่ริมところ行って、ゾウさんこれからゾウさんの行きましょう見てますです。今ちょっと休憩のご飯食べるね。เอาละค่ะทุกคนจ้าโบกมือบายบายนะคะตอนนี้หลานชายนะคะ กับน้องชาย พากันไปเล่น ข้างล่างนะคะด้านล่าง เดินเล่นน้ำตกนะคะให้皆さん今メイクのと弟と下に滝の遊んでるです。すごい綺麗ですね。みんな見てください。ค่ะดูข้างบนนี่มีร้านอาหารนะคะคาเฟ่รวมทั้งอาหาร ให้เราด้วยนะคะทุกคนอาหารเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะเมนูเยอะมากเลยค่ะนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวก็จะเดินถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ให้皆さん見てね。
นี่ค่ะทุกคนนี่คือร้าน คาเฟ่นะคะ River Box Cafe นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปถ่ายด้านใน ขออนุญาตถ่ายด้านในนะคะ ค่ะ ติดกับน้ำตกเลยนะแม่สาเลยนะคะทุกคน はい、皆さん、今の Chiangmai Niigata Keiko Channel นะ カフェの山の方のแม่ริมのリバーボックスカフェところにご飯に食べきますです。すごい空気すごい綺麗です。ちょっとの皆さん見てくださいです。ちょっと中な見てですね。すごい綺麗ですよ。中な山からすごい涼しいです。皆さん。ค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะ เราอยู่ที่ River Box แม่สาคาเฟ่นะคะ น้ำตกแม่สานะคะ ให้皆さん見てください。滝のแม่สา名前แม่สา滝です。すごい空気いいです。ほら、滝すごい綺麗です。皆さん見てください。な、上は、カフェの名前を、リバーボックス名前ですね。いろいろはカフェばっかりじゃないですね。食堂も食べ物もいっぱいたくさんです。มีทั้งอาหารนะคะ ทั้งกาแฟนะคะทุกคน มีพร้อมหมดเลยนะคะ ค่ะแม่สาน้ำตกแม่สานะคะทุกคน สวยงามมากค่ะทุกคน ให้皆さんすごい綺麗です。空気すごい綺麗です。ほら、真ん中山ですね。ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นไก่ทอด น้ำปลาที่ River Walk นะคะ ทุกคน น่ากินมาก ค่ะทุกคนมาดูข้าวผัดอยู่ที่ไอ้คาเฟ่น้ำตกแม่สาริเวอร์บ็อกนะคะทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นปะน่ากินมากเลยเห็นไหมน่ากินมากๆเลยนะคะทุกคนはい、皆さんこっちのแม่สาの滝です。カフェのリリボックの名前ね、ところ、チャーハンすごい美味しそうです。みんな見てください。นะริเวอร์วอล์กนะคะทุกคนน่ากินมาก ให้皆さんこれ料理のカフェところの牡蠣ところにすごい美味しそうです。ね。皆さん見て、座る場所すごい綺麗ですよ、皆さん。ね。すごい食堂も食べ物もいっぱいある。コーヒーとかカフェとかいっぱいありますです。こっちの滝ですね。すごい綺麗ですね。見てください。เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เดินทางต่อไปนะคะ ที่เรามาทานข้าวอยู่ที่ริเวอร์ร็อกนะคะทุกคนร้านอาหารรวมทั้งคาเฟ่นะคะทุกคนมีทุกอย่างเลย อาหารอร่อยมากค่ะはい、皆さん今帰ってです。また別ところ行くです。はい。ค่ะ เราถ่ายข้างล่างขึ้นไปด้านบนดูนะคะทุกคนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะはい、皆さん見て、すごいお店綺麗、すごいいい場所です。すごいいいですよ。นี่ก็จะเป็นสะพานเหล็กแขวนนะคะทุกคนはい、こっちの橋です。すごい橋。はい。皆さんゆっくり見てね。ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปจุดไหนกันแน่นะคะこれから別ところ行くからみんなゆっくり見てくださいね。ここねค่ะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเห็นไหมน้ำตกสวยมากค่ะ皆さん見てすごいいい滝ですよ。はい。皆さん見てすごいいい。ほら、橋。ほら。
ทุกคนดูน้ำตกแม่สา はい、皆さん、すごい滝綺麗ですよ。すごいいい天気、涼しいです。綺麗わ、本当に。はい、皆さん、さっき、あそこのリバーロックนะ お名前お店カフェですค่ะ ทุกคน ร้านริเวอร์ร็อคนะคะ เราทานข้าวที่โน่นนะคะ วันนี้เราอยู่ข้างล่างนะคะ ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ はい、皆さん見て、お店すごい綺麗ですよ、ほら。ゆっくり見てください。橋もすごい綺麗。こっち橋です。皆さん見てください。ค่ะ นี่สะพานแขวนเหล็กนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ โน่นนะคะ ร่มรื่น อยู่กลางเขานะคะทุกคน ที่น้ำตกแม่สานะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางขึ้นมาข้างบนนะคะทุกคน はい、皆さん、今だんだん上行くね。行きます。รถจอดเต็มเลยค่ะทุกคน ลูกค้าเยอะมากค่ะ ไม่ใช่ลูกค้า ขอโทษนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ はい、皆さん見て、車いっぱい止めたですよ。滝ところ。みんな観光、滝、おいしい、こっち、コーヒー飲んでます。はい。車いっぱい止めます。